สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกคนไปยืนยันตัวตนนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟสสองนะซึ่งพลทิพย์นะครับพลทิพย์เป็นเพื่อนบ้านของผมเอง เขาสมัครรับเฟสสองนะครับซึ่งเราก็ได้ยืนยันตัวตนไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็พบปัญหานะครับ พบปัญหาว่า เออพอยืนยันตัวตนเสร็จมันจะขึ้นว่าการยืนยันตัวตนข้อมูล g-wallet ไม่สำเร็จนะครับคุณสามารถยืนยันตัวตนใหม่ที่สาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ตู้ เอ ที เอ็ม ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ก็คือตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีสีเทานะครับสีเทาๆซึ่งเราก็ไปทำเรียบร้อยแล้ว แต่เราจะมาแชร์กันในวันนี้นะครับ เพราะว่า ปัญหาของพงทิพย์ก็คือเมื่อก่อนเคยมีบัญชีธนาคารกรุงไทยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นนามอีกนามสกุลหนึ่ง
ใช่คนละนามสกุล
แล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้มาเปลี่ยนนามสกุลทีนี้ข้อมูลที่ธนาคารมีกับข้อมูลตัวนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องทำการไปยืนยันตัวตน โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปยืนยันตัวตน ซึ่งเราทำเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูเนื้อหาในคลิปกันนะครับ ให้มันอยู่เต็มๆ
สวยนะ
สแกนใบหน้าสำเร็จนะครับ รอผลตรวจสอบมากดตกลงครับ แล้วก็รอพักหนึ่งนะ ถ้าได้มันจะมีข้อความเข้ามานะครับ ว่าเราเข้าใช้งานได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็จะมีข้อความมาเหมือนกันให้เราทำการยืนยันใหม่ เดี๋ยวเรารอดูแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ หลังจากรอสักพักนะ เดี๋ยวพอทิปลองเข้าไปที่ g-wallet หลังจากที่เราสแกนใบหน้าแล้ว ปึ้ง นี่นะครับ จะมีข้อมูลเขียนอย่างนี้นะครับ ว่าการยืนยันตัว g-wallet ไม่สำเร็จนะครับ คุณสามารถยืนยันตัวใหม่หรือนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวที่สาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม ของ ตู้ธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งพลทิพย์เคยมีบัญชีของธนาคารกรุงไทยเนาะแต่ไม่ได้ใช้แล้ว ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้ว แต่ข้อมูลตัวนั้นอ่ะมันเป็นอีกนามสกุลหนึ่งเนาะ
ใช่
ทีนี้พอบัตรประชาชนตัวนี้เป็นอีกนามสกุลน่าจะข้อมูลไม่ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาบัตรประชาชนตัวใหม่ไปยืนยันตัวที่สาขาหรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม ตู้สีเทาๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปนะครับ เดี๋ยวมาตามดูกันว่าวิธีการจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ตอนนี้ก็ได้แค่นี้เราก็กดปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการยืนยันตัวที่ตู้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตู้ที่ใช้ยืนยันตัวตนของธนาคาร กรุงไทยนะครับ กรุงไทยเป็นตู้สีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ ภายในตู้ก็จะมีที่สอดบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้สามารถทำได้นะครับ วิธีก็นี่นะครับ ดูน้อยทำเลยนะครับ กดไปที่ยืนยันตัวตนนะครับ จากนั้นก็กดรับทราบและรับรองนะครับ จากนั้นกดยินยอมครับ อ่าให้สอดบัตรประชาชนครับ เราก็สอดบัตรประชาชนของเราไปนะครับ นี่จะมีช่องให้เราสอดอยู่นะอ่า แค่นี้แหละน้อย รอก่อน เขาก็จะเขียนว่า รอสักครู่นะครับ เรารอสักครู่นะครับ อ่า รอก่อน รอรอก่อนนะครับนานหน่อย นี่นะครับภายในหน้าตู้เขาจะเขียนว่า ตรวจสอบข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดเก็บบัตรประชาชนของท่านและดำเนินก่อนนะดำเนินการต่อในแอปพลิเคชันขอบคุณที่ใช้บริการนะครับได้แค่นี้เราก็ดึงบัตรออกครับ อ่าเดี๋ยวเราไปทำต่อนะครับเดี๋ยวเราไปทำต่อใหม่นะ โอเค ไป ครับ เนี่ยนะครับหลังจากที่เราไปยืนยันตัวที่ตู้สีเทาของธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำต่อในแอปพลิเคชัน ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเราก็แตะไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ อ่าแล้วก็ใส่รหัสพินไป อันนี้ใช้เป็นสแกนสแกนลายนิ้วมือได้นะครับจากนั้นก็กดไปที่ g-wallet เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมแหละทำเหมือนตอนแรก เข้าใช้งาน g-wallet กดตกลง ยินยอมครับอ่าแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เริ่มถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนครับ จากนั้นก็ทำการถ่ายบัตรประชาชนของเราครับ
ไม่
อ่าจากนั้นก็กรอกชื่อเราไปครับ
มาต่อได้ไหม ชนะไม่ตก
อ่ากดเสร็จสิ้น จึง กดยินยอม
หนาวไหม
แล้วก็ขอ โอ ที พี อีกครั้งครับ รอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี มาแล้วครับ มันจะย้อนแสงนะครับทุกผู้ชมสำหรับคลิปนี้เพราะเราทำกลางแจ้ง จากนั้นก็สแกนใบหน้าเหมือนเดิมครับ อ่าทำการสแกนใบหน้า หน้าตรงๆ ขยับให้มันอยู่ในกรอบ อ่าค้างไว้ค้างไว้อ่า
ทำไมตัวนั้นร้อน
ร้อนเหรอ
อ่า สแกนใบหน้าสำเร็จรอผลตรวจสอบการแจ้งเตือนโอเคก็ตกลงครับ
ร้อน
ไว้ตรงนี้นะ
รอสักพักนะครับ หลังจากที่ไปยืนยันตัวตนแล้วจะเข้าได้ไหมทีนี้ เนื่องจากนามสกุลแต่ก่อนนะครับที่เคยลงข้อมูลไว้ตอนเปิดบัญชีของพรทิพย์เมื่อก่อนนู้นนะ มันไม่ใช่นามสกุลนี้ตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลใหม่ โอเครอก่อนนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มไปดู อ่านะครับพอจิ้มไปแล้วก็เข้ามาเลยนะครับเข้าได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นหน้าแรกของ g-wallet ของพรทิพย์เองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้จะมีเลขบัญชีอยู่ด้านบนนะครับ ผมไม่ให้ดูอ่ากล้องยังไม่โฟกัส นี่นะครับเลขบัญชีจะอยู่เอ้ยนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะปิด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไว้เดี๋ยวเราก็ ค่อยไปทำการเติมเงินเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ใช่ศูนย์บาทแล้วพอเราเติมเข้าโอเคตอนนี้พรทิพย์ก็ได้ g-wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ต่อไปก็ รอนะครับรอ รอเพื่อที่จะใช้งานโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะครับเฟสสองก็จะเริ่มเข้าได้วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ ตอนนี้ก็รอไปก่อน หรือว่าจะเติมเงินไปก่อนก็ได้ คลิปอื่นๆในช่องของผมมีอีกนะครับ ลองเข้าไปดูได้ ถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ในช่องก็ยังมีสาระประโยชน์อื่นๆอีกเยอะเลยนะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณพรทิพย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ย้อนแสงมากเลยครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ